สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเก้าวิชาสามัญมีนาหกสี่นะครับ โจทย์ ฟาร์มแมวแห่งหนึ่งมีแมวสามสายพันธุ์ ได้แก่เก้าแต้ม วิเชียรมาศ และขาวมณี รวมทั้งหมด สิบสอง ตัว โดยอัตราส่วนของจำนวนแมวพันเก้าแต้ม ต่อวิเชียรมาศ ต่อขาวมณี เป็น สามต่อสองต่อหนึ่ง ถ้าสุ่มเลือกแมวจากฟาร์มแห่งนี้มาสามตัวแล้วความน่าจะเป็นที่สุ่มได้แมวพันเก้าแต้มอย่างน้อยหนึ่งตัวเท่ากับเท่าใด ในข้อนี้นะครับเขาบอกมาว่าแมวพันเก้าแต้มต่อวิเชียรมาศต่อขาวมณีเป็นสามต่อสองต่อหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นพี่แบงค์ใช้เรื่องความรู้ต่ออของตอนม.ต้นนะครับ ว่าเราสามารถ กำหนดนะครับ ถ้าพี่แบงค์มาเป็นแบบนี้ว่าสามต่อสองต่อหนึ่ง เลยกำหนดให้เก้าแต้ม มี สามเค ตัวก็คือใช้อัตราส่วนคงที่นะครับอัตราส่วนร่วมนะครับแล้ววิเชียรมาศ ก็จะเป็น สองเค ตัว แล้วก็ขาวมณี ก็จะเป็น หนึ่งเค ตัว ซึ่งโจทย์บอกมาว่ามันรวมมีทั้งหมด สิบสอง ตัว ดังนั้นพี่แบงค์เลยตั้งสมการว่า สามเค บวก สองเค บวก หนึ่งเค เท่ากับ สิบสอง หกเค เท่ากับ สิบสอง ได้ว่า เค ก็เลยมีค่าเท่ากับ สอง พอรู้ว่า เค เท่ากับ สอง จึงรู้ได้ว่าแมวพันเก้าแต้มนี้มี หก ตัว ตัววิเชียรมาศนะครับก็เลยมี สี่ ตัว แล้วก็ขาวมณี มี สอง ตัว <coughs> ทีนี้ในเรื่องนี้นะครับเขาถามหาความน่าจะเป็นที่หยิบออกมา สาม ตัวนะครับแล้วได้พันเก้าแต้มอย่างน้อย หนึ่ง ตัว นะครับถ้าเราบอกว่าทำพันหยิบออกมา สาม ตัวแล้วให้ได้เก้าแต้มอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ ก็แปลว่าพันเก้าแต้ม หนึ่ง ตัว อื่นๆ สอง ตัว หรือเก้าแต้ม สอง ตัว พันอื่นๆ หนึ่ง ตัว หรือพันเก้าแต้ม สาม ตัวเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าจะทำให้มันเร็วขึ้นนะครับความน่าจะเป็นตัวนี้พี่แบงค์อาจจะใช้เรื่องของทำเป็นหนึ่งแล้วลบด้วยความน่าจะเป็นที่ไม่ได้พันเก้าแต้มเลยนะครับ น่าจะเร็วกว่านะครับ ไม่ได้พันเก้าแต้มก็หมายความว่ามันเป็นอื่นๆสามตัวนะครับหารด้วย sample space ในที่นี้อื่นๆสามตัวนั่นหมายความว่าต้องเป็นวิเชียรมาศกับขาวมณีนะครับก็คือเลยใช้หกเลือกสอง sample space ในที่นี้เอ่อขอโทษครับหกเลือกสามเพราะว่าเราเลือกออกมาสามตัว sample space ในที่นี้ก็คือสิบสองเลือกสามนะครับ ดังนั้นแทนที่พี่แบงค์จะคิดแบบนี้นะครับพี่แบงค์มาคิดเป็นทั้งหมดแล้วลบตรงข้ามก็คือใช้เป็นหนึ่งลบนะครับในเรื่องความน่าจะเป็น เราเลยออกมาได้ว่าในที่นี้มันคือหนึ่ง ลบ หก ซี สาม คือหก fac หารด้วยสาม fac สาม fac หารด้วยสิบสอง fac หารด้วยเก้า fac สาม fac นะครับหรือบางคนคิด หก ซี สาม เร็วๆวิธีคิดเลขเร็วคือหก ห้า สี่ แล้วก็สาม สอง หนึ่ง หมายความว่าเขียนหกลงไปสามตัวนะครับตามเลขนี้ แล้วก็สาม สอง หนึ่งเช่นเดียวกันกับสิบสองเลือกสามก็อาจจะเขียนลงไปสามตัวสิบสองคูณสิบเอ็ดคูณสิบตรงนี้เป็นเลขสามก็เขียนไปสามตัวนะครับ แล้วก็สามคูณสองคูณหนึ่ง ดังนั้นสาม สอง หนึ่งตัดกันทิ้งนะครับแล้วก็เอาหกตัดสิบสองเหลือสอง ห้าตัดสิบเหลือสอง สอง สองได้สี่ตัดไป ดังนั้นเลยเหลือหนึ่งลบหนึ่งส่วนสิบเอ็ด หรือก็คือได้สิบส่วนสิบเอ็ดนะครับ คือข้อนี้มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะมองวิธีไหนซึ่งพี่แบงค์มองว่าวิธีนี้มันคิดแล้วมันคิดเลขเยอะกว่าวิธีนี้อันนี้มันคิดแค่กรณีเดียวนะครับส่วนอันนี้ต้องคิดตั้งสามกรณีน่าจะคิดเลขเยอะกว่าก็เลยเลี่ยงมาทำเป็นทั้งหมดแล้วลบตรงข้ามหลายๆคนที่ทำโจทย์ความน่าจะเป็นมาบ่อยๆน่าจะเจอคุ้นๆกับคำว่าอย่างน้อยหนึ่งแล้วเราทำเป็นตรงข้ามมากกว่านะครับ โอเคข้อนี้ตอบข้อสี่ครับ